สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปุกพี่น้องป้องปาย แฟนคลับ FC ทุกๆท่านครับทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกนะครับพี่น้องมื้อนี้ต่อโชคนะครับสีมาสอนสูตร พะโล้ หมูสามชั้นเด้อพี่น้องนะครับผม ตามสไตล์ตามสูตรของหมอลำต่อโชคครับพี่น้อง นะครับทำกินอร่อยทำขายก็ได้ นะครับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงเขาสิมีอย่างแน่นะครับอันนี้เป็นหมูดำๆนี่ผมเผาขนมาด้วยพี่น้องนะครับขูดเรียบร้อยล้างหลายน้ำทำความสะอาดแล้ว ตอนนี้จะเป็นคนอพี่น้องเพื่อความเข้มข้นใส่คนอ คนอซุปหมูเด้อพี่น้อง จาก2ก้อนอันนี้เป็นสามเกลอสามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชี อันนี้เป็นเครื่องยาจีน นะครับพี่น้องแล้วก็มีหมู นะครับแล้วก็จะมี ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำเด้อพี่น้องนะครับใส่นิดนึงอย่าใส่หลายซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันหอย เพื่อความเข้มข้นอันนี้ ตามฝีมือตามน้ำหนักมือของแต่ละคน นี่ที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำตาลมะพร้าวด้วยพี่น้องน้ำตาลมะพร้าวก็ต้องมีส่วนผสมสำคัญเลยนะครับไป เราไปเริ่ม ปรุงกันเลยครับ ตั้งหม้อครับพี่น้องตั้งหม้อนะครับต่อโชคใช้เป็นเตาถ่านเป็นแบบบ้านๆเด้อพี่น้องอาจจะดูแบบ นะครับสกปรกบ่สะอาด <laughs> บ่ผ่านอย.แต่จริงๆแล้ว สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้องเราเทสามเกลอลงไปก่อนเลยนะครับสามเกลอแล้วก็เครื่องยาจีน ก็คือขั่วให้มันหอมนะพี่น้องขั่วให้มันหอม คั่วสามเกลอ คั่วสามเกลอแล้วก็ เครื่องยาจีนนะครับนี่คั่วไปเลย คั่ว ให้มันหอมนะพี่น้องคั่วให้มันหอมคั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วไปเรื่อยๆ พอคั่วสามเกลอหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ลงไป นะครับใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ พี่น้องเห็นบ่บุ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ถึงควันฟืนพี่น้องโอ้ นี่แหละร้านควันฟืน ส่วนสีแล้วแนวกิน ก็ คนไปจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวเราจะละลายนะครับเคี่ยวไปจนกว่าจะได้สีออก คาราเมลนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายนะครับน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วนะครับผม เราก็ใส่คนอ ใส่คนอ น้ำซุปหมูไปเลยลงไปเลยนะครับเพื่อความเข้มข้นแล้วก็คนครับ กวนไปจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายแล้วก็เป็นสีคาราเมลนะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับผมกวนไปเรื่อยๆเริ่มเป็นสีแล้วนะครับตอนนี้เหยาะซีอิ๊วดำลงนิดนึง เหยาะซีอิ๊วดำลงนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะ น้ำมันหอยนิดนึงนะครับน้ำมันหอยด้วย แล้วก็เจียวนะครับ คนต่อ นะครับเคี่ยวต่อเนาะ เคี่ยวต่อไปนะครับนี่เห็นไหมเริ่มเป็นสีครีมสีน้ำตาลแล้วนะครับ นี่คือน้ำตาลเราเริ่มจะไหม้นั่นเอง <laughs> เราอย่าเอาไหม้มากนะครับนี่เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปจนน้ำตาลเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับน้ำตาลเราใกล้จะได้ที่แล้วถ้าแบบนี้ นี่โอเคครับผมก็เคี่ยวมานะครับจนน้ำตาลได้แบบนี้แล้วก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ถ้าสีนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ อายร้อนมันถูกกล้องนะครับมันก็เลยไม่เห็น ประมาณนี้นะครับได้แล้ว เราก็เอาหมูลงเลย หมูสามชั้นลงไปเลยครับฟึ่ง แล้วก็คนครับ คนหมูให้หมู เราสุกสุกสุกตึงๆนิดนึง แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้ความเข้มข้นของ พะโล้นะครับผม คนไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกก่อนนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกก่อน เพิ่มความหอมแบบอีกขั้นหนึ่งนะครับใส่รากผักชีลงไปอีกครับ ทุบๆก่อนนะครับทุบๆรากผักชีใส่ลงไปเป็นต้นแบบนั้นเลยนะครับตอนนี้นะครับสีของ พะโล้เริ่มมาแล้ว น่าทานฝุดๆนะครับแล้วสูตรต่อโชคจะเข้มข้นนะครับจะไม่ใช่แบบ สีจางๆแต่และนะครับบ่แซ่บพี่น้องต้องแบบนี้ นะครับ นี่หมูเราก็เริ่มตึงๆแล้วครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อโชคใส่คนอ นะครับใส่คนอ ใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะครับ ก็กะเอาตามอัตราส่วน นะครับผมกะเอาตามอัตราส่วนเอารสมือของเราที่เราชอบชอบเค็มชอบหวานชอบจางชอบจืด นะครับนี่ ก็ เราก็จะตุ๋นนะครับ ตุ๋นเคี่ยวไปแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วเราก็จะตุ๋น นะครับเคี่ยวให้หมูสามชั้นเราเข้ากับน้ำพะโล้นะครับ ไปอีกสัก2ชั่วโมง นะครับผมไปอีกสัก2ชั่วโมง นะครับตุ๋นข้างหม้อไปนี่แหละพี่น้องไปเรื่อยๆ นะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำเด้นะครับพี่น้องเติมน้ำอีกจักหน่อยเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้อีกสัก2ชั่วโมงตุ๋นไว้นะครับแล้วก็เอาไข่ไก่ต้มที่เราต้มไว้ปอกลงนะครับผมมาติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ใส่ไข่ไก่ต้มนะครับไข่ไก่ต้มปอกเปลือกนะครับใส่ลงไปได้เลยไข่อันไม่สวยนะครับเพราะว่า มันติดเปลือกนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับใส่ลงไปเลยเป็นไข่มันเป็นไข่เก่าพี่น้องนะครับ หน้าตา อะไรนะ พะโล้หมูสามชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่ครับ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ตุ๋นไฟ ตุ๋นให้หมูสามชั้นเราเปื่อยละลายในปากไปเลยนะครับผม นี่พะโล้สูตรต่อโชคนะครับ ไปลองเฮ็ดเบิงฟังคลิปแล้วก็ไป เดาสูตรน้ำหนักมือเจ้าของเบิงนะครับ ต่อโชคก็วัตถุดิบก็มีประมาณนั้นใส่อะไรยังไงไปบ้าง นะครับ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกัน น้ำพริกก็ง่ายๆบ้านๆเลยนะครับ ใส่พริกแดงกระเทียมน้ำตาลเกลือ นะครับ แล้วก็ โขลกครับ โขลกให้มันแหลก บางที่เขาก็จะใช้เครื่องปั่นนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบขาหมู นะครับ ที่ใช้กิน กันเลี่ยนเนาะ ตัดเลี่ยน นี่ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับ ฟรึ้ง นี่คือน้ำส้มสายชูนะทุกคน โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำจิ้ม ขาหมูรสเด็ดนะครับ นี่เสิร์ฟคู่กับขาหมู เดี๋ยวไปดูขาหมูเรากันครับ ฟรึ้งเสร็จแล้วครับผมเราตุ๋นไปประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ตุ๋นไปเลยประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมนี่คือหน้าตาครับผม ขาหมู ก็ไม่ใช่ขาหมูสิพะโล้หมูสามชั้น นะครับรสเด็ด นะครับ นี่คือหน้าตานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ใครที่ทานคลิปก็ ใครที่ชมคลิปนะครับ ก็ไปลองทำกันดู นะครับ บอกได้เลยว่ารสชาติสุดยอดอีหลีเด้อ